อดัมฟาร์มสวัสดีจ้าเก้าโมงเช้าวันพฤหัสที่สิบสิงหาคมหกหกค่ะพี่น้อง แดดค่ะ แดดจัดเลยวันนี้ เก้าโมงเช้าแล้ว เบิ่งกวางค่ะพี่น้องเฮา เข้าไปลูกเข้าไป เข้าไป เข้าไปเร็ว เข้าไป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  เข้าไปเข้าไปเข้าไป ตัวนี้เพิ่นอยากลึงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อยากลึงเฮาแล้ว จับได้ คนนี้จับได้ไหมคะ คนนี้จับไม่ค่อยได้เหรอคะ จะพาพี่น้องมาเบิ่งผ้ารวยค่ะ มืออื่นเพิ่นสิครบห้าเดือนเต็มเนาะค่ะ หาผ้ารวยก่อน ผ้ารวยอยู่ไหนลูก ผ้ารวยอยู่ไหน ถ่ากินหญ้าด้วยค่ะเนี่ย มื้อนี้พอเพิ่นสิได้หญ้าทำไมซะพารวย พารวยค่ะ ไหนอะพารวย เล็งดีๆก่อน คนนี้อุงอิง คนไหนพารวย อืม พี่พารวย พี่พารวยโตแล้ว คนนี้อุงอิงค่ะ คนนี้พี่พารวยค่ะนี่ พี่พารวย พี่พารวย ใหญ่สิท่านอายละค่ะ มืออื่นเพิ่นสิครบหาเดือนได้จ่าพารวย เบิ่งค่ะ ระดับความสูงกับโต กวางรูซ่าลูกผสมกวางม้าเนาะค่ะ พารวยครับ มีคนฝากความคิดถึงมาปะ ถอยแม่ที่ทายเอาผ้ารวยนี่ พารวย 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 <laughs> มืออื่นเพิ่นครบห้าเดือนเต็มจ้าพารวย อินดี้ อินดี้รูปหล่อ พ่อพันธุ์ของเฮาเนาะค่ะ อดัมฟาร์มตั้งอยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แน่จ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะคะ เพื่อเป็นทางสร้างรายได้จะได้มีค่าอาหารให้ เด็กๆนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามเลยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ของเฮาเริ่มต้นที่ตัวแม่เจ็ดตัวผู้หนึ่งเนาะค่ะ แล้วปลายปีที่แล้วธันวาถึงเมษาให้ลูกเดือนละตัวก็ได้มาเป็นสิบสามตัวนะคะ ตัวผู้เบิดค่ะรอบที่แล้วหาตัวผลิตผลนะคะ สิ้นปีนี้เฮาคิดว่าจะได้อีกเจ็ดตัวนะคะ ตัวแม่น่าจะท้องทั้งเจ็ดตัวแล้ว น่าจะท้องทั้งเจ็ดตัวแล้วนะคะเขาก็อยากได้ลูกตัวแม่ได้ค่ะบัดนี้เนาะ <laughs> มาถึงตอนนี้ก็ฝากขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อค่ะ ที่ฮักแพงเด็กน้อยของอดัมฟาร์มเนาะค่ะ เบิ่งแยงกันมาทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะบ่เปิดบ่เบื่อกันไปใสเนาะค่ะ <laughs> มีเจ้าโตพี่ๆเด้ๆพี่น้องคะมีแต่ตัวพี่ๆว่างๆเลยหญ้าถึงเนาะค่ะ ตัวพีพีอ้วนๆเลย คนนี้อุ๋งอิง ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ค่ะ ฝากกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะเลี้ยงก็คอมเมนต์มานะคะ สอบถามราคาหรือพูดคุยอย่างอื่นกันได้นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกก็โทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก สาม เก้า ห้า หก ห้า ห้า หนึ่ง ก็สามารถได้เช่นกันจ้า ค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆค่ะ บ๊ายบาย